สำหรับโรงทานใครจะทำบุญถวายภัตตาหารเพลนะเอาไปขึ้นโต๊ะนะครับอาหารไปขึ้นโต๊ะข้างในนะครับขึ้นโต๊ะข้างในจะเป็นการดีนะที่ทำให้เราได้ ร่วมกันถวายภัตตาหารกับพระสงฆ์นะครับตอนนี้ประมาณสัก15 รูปนะ15แต่ว่าไปทำนี้นะครับก็จะได้ถวายภัตตาหารเป็นพระสงฆ์แล้วก็ถวายกฐินก็เป็นมหาสังฆทาน นะครับเป็นบุญที่มีเขตเวลาจำกัดเป็นบุญที่จำกัดในเรื่องของวัตถุไทยธรรมเรื่องของสังฆกรรมต้องเป็นสังฆทานเรื่องของเวลาเรื่องของจำนวนเรื่องของกระบวนการ ฉะนั้นคนจะเป็นเจ้าภาพกฐินได้ต้องเป็นคนที่มีสัพพัญโญต้องมีปัญญา ไม่มีปัญญาทอดกฐินไม่ได้นะเรียกว่าไม่มีปัญญาถ้ามีปัญญาจึงจะทอดกฐินได้อย่างที่สองต้องเป็นวัฏทัญญูมีปกติรู้จักคำพูดปราศจากกรณีข้อที่สามมีธรรมัชรา แล้วก็อริยะโคเตสุอุชุโคเตสุตาทิสุเป็นผู้มั่นคงตรงต่อพระอริยเจ้าตรงต่อครูบาอาจารย์ถึงจะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินได้นะครับ100 500แล้วก็200นะครับ100 500 200จะได้วัตถุมงคลโยมอันนี้วัตถุมงคลวัตถุทำให้เกิดสิริมงคลนะศาสนาวัตถุทำให้เกิดสิริมงคลศาสนาบุคคลทำให้เกิดความดีศาสนาพิธีทำให้เกิดความงามศาสนาธรรมนำให้เกิดปัญญาวิปัสสนานำไปหลุดพ้น ตอนนี้โรงทานก็กำลังทำกันอย่างกระหมักกระเม่นนะโรงทานก็ทำกันอย่างกระหมักกระเม่นเต็มที่เลยดังนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหมดนะมาถึงวัดเทพสถิตแล้วขอให้สบายใจให้มั่นใจ ให้เตรียมใจให้ทำใจ <laughs> แล้วก็ให้สดใสให้เบิกบานให้มีความสุขนะใครไม่มาก็ขอให้มาที่มาแล้วก็ขอให้มีความสุขดังนั้นสำหรับวันนี้วันที่5นะครับเดือนพฤศจิกายน November นะครับ 25 2025 หรือว่าปี 25 8 68นะก็คือเป็นปีแห่งความสำเร็จแห่งความโชคดีแล้วก็จะมีความสุขนะครับสมปรารถนาด้วยบุญกุศลที่รักษาเทวดาได้คุ้มครองให้มีแต่ความผุดผ่องให้มีแต่ความสุขความเจริญเดี๋ยวโรงทานก็จะมาอีกนะเพราะว่าจะให้ไปขนก็คงไม่ไหวขับรถเข้ามาเลยจะง่ายกว่านะเหมือนมีเมียอ้วนๆนะ จะให้ของเอายกตู้เย็นมาหาของกินยกเมียไป เอายกตู้เย็นมาให้สบายใจกว่าทำนองนี้นะครับพื้นที่เราก็เพียงพอ ครับปู่ย่าตายายที่เดินมาเดินไปเราก็เอามานะครับบูชาพระไตรวันนี้เตรียมไว้คุณยายก็มาคุณป้าคุณน้าคุณพี่นะครับแล้วก็ คนน้องทั้งหลายนะวันนี้1521 500 200 100ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าภาพกฐินได้แล้วนะเป็นเจ้าภาพกฐินไม่ต้องลงเงินแสนเงินหมื่นเงินล้าน เราทำ200 300 500ก็จะเป็นพระไตรเอาไปทอดกฐินเป็นเจ้าภาพขนาดย่อยแต่ว่าประธานใหญ่ๆท่านก็มีเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับวันนี้เจ้าภาพกฐินที่มาทอดนะครับก็คือ เป็นประธานนะผู้ที่เป็นประธาน นะครับก็คือ คุณโยม คุณโยมสุรพันธ์นามปากาสุโรจน์นะครับ สุรโรจน์ คุณโยม สุรพันธ์นามปากาสุรโรจน์พร้อมครอบครัว คุณรองประธานคุณณัฐพงศ์สิริโภคาพันธ์คุณพุทธิพรสุริอาจคุณเจียมจันทร์สุริอาจคุณบรรณทัศน์บัวชูคุณนฤมลหนหอนคุณกันนิกาสมุทรเสนคุณอำนาจคุณสิริอาจและครอบครัว คุณพัชชงนินประภัยและครอบครัว คุณมิ่งขวัญเลิศพุทธิคุณเกรียงศักดิ์คุณอุไรพรสุทธิธรรมและครอบครัวคุณสมพงษ์สุริอาจและครอบครัวนี่ก็จะเป็นเจ้าภาพ เป็นประธานแต่ว่ากฐินเราทุกคนก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีนะครับฉะนั้น100 200 500เจริญพรโยมก็ ไปเป็นเจ้าภาพได้นะจะมีวัตถุมงคลแจกด้วยหลวงพ่อคูณนี่500นะครับถวายพระไตร500 บาทถวายจากกฐินเนี่ย200 500นะครับ หลวงพ่อจ้อยหลวงพ่อพระครูสถิตปุญญากรนะ ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญนะปลูกเสกไว้นานแล้วโยมปลูกเสกนานแล้วดังนั้นก็ถือว่า ทอดเที่ยง39เที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งเที่ยง39จะให้เที่ยงพอดี เพราะว่าตอนเที่ยง9 นาฬิกานะเที่ยง9 นาฬิกาจะมีสวดสะเดาะเคราะห์เสริมชะตาด้วย เอาคนเก่งพระเครื่องแจกข้าวสารอาหารแห้งแจกเที่ยงตรงนะครับคนเก่งพระเครื่องแจกข้าวสารอาหารแห้งตอนเที่ยงตรงนะครับ อันนี้ก็ ใช่เวลานะเดี๋ยวจะแจกนะครับ คุณเก่งพระเครื่องแจกข้าวสารอาหารแห้งแจกตอนเที่ยงตรงนะครับนี่ก็จะมีโรงทานมาเรื่อยๆเราก็ช่วยกันบริหารจัดการนะใครมีข่าวสารอะไรใครช่วยประชาสัมพันธ์ก็ได้นะฉะนั้นก็เรื่องกฐินทุกคนก็ค่อนข้างจะรู้แล้วแหละนะก็ถือว่ามาทำบุญกฐินกันทุกปีแล้วก็จัดวันสุดท้ายทุกปี วันสุดท้ายก็คือวันลอยกระทงนะไม่ตรงวันเสาร์วันอาทิตย์แต่ว่าเราก็ร่วมจิตร่วมใจรู้ข่าวก็มากัน มารำถวาย มาถวายโรงทาน มาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนะร่วมกันวันนี้เยอะแยะเลยทีเดียวก็ต้องประกาศอนุโมทนา ในบุญกุศลและศรัทธาที่ตั้งใจ กันอย่างเต็มสติเต็มปัญญาเต็มกำลังวันนี้พรรคประชาชนก็มาในวันนี้พรรคประชาชนนะครับก็มาร่วมทอดกฐินกับเราที่อำเภอปากช่องก็ถือว่าเป็นเกียรติของ พรรคประชาชนแล้วก็พรรคเพื่อไทยแล้วก็หลายๆพรรคด้วยนะ หลายๆพรรคด้วยก็ร่วมแรงร่วมใจกันวันนี้ ก็มาทำบุญสร้างความงามความดีกัน ถือว่ามาทอดกฐินก็อนุโมทนาสำหรับการสร้างบุญงามความดีกันอย่างเต็มสติเต็มปัญญาเต็มกำลังนะไม่เป็นสองรองใครสำหรับชาวเมืองปากช่องนะปากช่องเนี่ยทำบุญกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว ครับดังนั้น เราก็ มาร่วมพลังกันวันนี้ทำบุญสร้างกุศลสร้างบารมีนะ ความศรัทธากัน มีอย่างเต็มเหนี่ยวเราก็ช่วยกันทำความดีนะดังนั้นก็ให้บุญบารมีให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคน ไม่จนกว่าใคร ปรารถนาอะไรก็ให้สมปรารถนาให้บุญรักษาตลอดกาลนะดังนั้น พระไตร100 200 500นะจะมีพระเครื่องแจกตามที่ยังมีได้นะตามไม่มีได้ ครับวันสุดท้ายวัน ลอยกระทงนะวันพระจันทร์ฟูมูลเดย์แล้วก็วันที่มีพลังของพระจันทร์ที่จะดลบันดาลให้เข้าถึงความสุขกันอย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียว ทอดกฐินเวลาเที่ยง 39 นาทีนะครับทอดกฐิน เวลาเที่ยง 39 นาทีเพราะว่าเป็นเวลาดี ที่ได้กำหนดไว้แล้ว เที่ยง 39 นาทีสท.กลุ่มรักปากช่องนะครับสท.กลุ่มรักปากช่องก็มาช่วยงานมาทอดกฐินด้วยวันนี้นะขอให้ท่านเจริญในชีวิตกิจการ หน้าที่และก็สิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนาให้ได้เป็นสสเป็นสว สวได้เป็นทุกคนนะสส แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนวันนี้สวเยอะ วันนั้นไปเยี่ยมรัฐสภานะครับสจกลุ่มรักโคราชมาร่วมทอดกฐินด้วยกันเราก็โมทนาสาธุนะครับ แล้วก็ใครอีกมาเยอะเลยนะเฮียเคียงก็มาวันนี้เฮียเคียงจริงๆญาติท่านอยู่ที่ในตัวโคราชนะ ญาติอาตมารู้จักอยู่ ท่านมาตลอดนะก็ทำบุญ สร้างบารมีสำหรับธูปเทียนทองก็บูชาได้ตรงนี้นะโยมนะปิดทองหลวงพ่อดีนะพระครูวิสารสมณกิจไพศาลสมณกิจแล้วก็ใส่บาตรพระประจำวันก็เจริญพร บูชาได้แลกเหรียญได้ ถ้าโยมรีบก็ทอดกฐินได้เลยนะตอนนี้นะครับที่หลวงพ่อแต่ว่าทอดรวมนะครับเวลาเที่ยง39 นาทีครับเที่ยงครึ่งนั่นแหละประมาณเที่ยงครึ่งนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นจะมีสวดสะเดาะเคราะห์ให้จนเที่ยง9 นาทีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีเสริมราศีให้กับท่านทั้งหลายไล่ทุกข์ไล่โศกไล่โรคไล่ภัยนะจะให้เหลือแต่ความดีโชคดีโชคดีมีชัยทั้งไปแล้วกับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับแล้วไป ให้มีแต่ความสุขนะครับก็เวลา เที่ยง39 นาที เนี่ย อากาศก็ดีดีโยมมานี่ลมแรงกันแถวนี้นะ พอมันเข้ามาชวนป่าแต่มาชวนพระด้วยโอ้โหมันอัศจรรย์เลยไอนะ ไอเนี่ยไม่หายรู้สึกจะพกยามานะ ยาพ่น <laughs> เอาเลยเอาก็ว่ากันไปนะ เดี๋ยว 11:30 เนี่ยจะถวายภัตตาหารเพลนะครับ 11:30 สำหรับเจ้าภาพโรงทานก็เจริญพรนำอาหารมาขึ้นโต๊ะได้เลยนะครับเที่ยงครึ่งเพราะว่าพระฉันสัก15 นาทีจากนั้นก็โยมก็เป็นสวนะเป็นศิษย์วัดนะเป็นสวเป็นศิษย์วัดรับประทานอาหารแล้วก็ เวลา 12:09 นาที จะมีการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมราศีให้เวลาทอดกฐิน 12 นาฬิกาครับคือเที่ยง39 นาทีจะเตรียมพิธีทอดกฐินนะครับฉะนั้นรอกันญาติโยมคงไม่มีอะไรไปไหนตอนนี้นอกจากตอนกลางคืนนัดลอยกระทงนะแต่ที่นี่ไม่มีสระน้ำน้ำไม่ไหลด้วย อัศจรรย์เลยน้ำไม่ไหล ก็ค่อยว่ากัน จากนั้น ยาดากฐินก็เก็บไว้ก่อนนะไปเก็บไว้ข้างใน ผ้ากฐินก็521นะครับ500 200 100ที่จะเป็นเจ้าภาพกฐินได้วันนี้นะครับเตรียมไว้สำหรับผ้าไตรที่สวยงามามสีทองผ่องอำไพ เป็นเหตุปัจจัยให้ได้เครื่องประดับราคาแพงนะครับคือผ้าไตร แล้วก็521 500 200 100กฐินยังไม่มีผ้าเลยต้องหยิบผ้า ผ้าเดี๋ยวไปทอดกฐินนะ ครับ กี่ผืนก็ได้เอาคนละผืนละผืนหรือจะรวมกันผืนเดียวก็ได้ จะได้หลวงพ่อคูณไปนะ500 บาทอันนี้เดี๋ยวหลวงพ่อคูณให้นะครับ
มาโอเคเดี๋ยวรอ
แต่นี้โรงทานก็น่าจะค่อยๆเรียบร้อยไปคนละโรงสองโรงนะเรามีประมาณ200 กว่าโรงครับไม่ต้องกลัวอดนะ ให้ทุกท่านได้อิ่ม ได้ยิ้มได้มีความสุขได้รับ สิ่งที่เป็นประโยชน์สาระกับชีวิตประจำวันนะครับ มีพระไตรใครรีบร้อนก็ไปถวายก่อน ใครไม่รีบร้อนนะครับเวลา 12:09 น.จะมีการสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมราศีให้นะครับถ้าเวลา 12:39 น.จะทอดกฐินนะครับตอนเที่ยงครึ่ง ตอนเที่ยงครึ่งนะครับจะให้โยมได้มั่นคงมั่นใจให้เที่ยงตรงฐานะมั่นคงดำรงอยู่นานเอาถ่ายรูปไว้ก่อนโยมแล้วก็โพสต์ไปด้วยนะโพสต์ไปที่ Facebook นะครับมัลติมีเดียยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะจะทำให้เราได้รับพลังรับ เรียกว่าบารมีนะครับบารมีธรรมก็ทำให้เรามีกิจกรรมทำให้เราได้บริวารสมบัติด้วยนะครับบริวารสมบัติ <laughs> เอานี่หลวงพ่อให้นะ นี่ ฟองปูปูทะลุปัญญาสมองดีมีปัญญาปูปูเพียงนะปัญญาดีนะ มาไหม ไม่กล้าเอา เอาเลยวันนี้เอา อิ่มหนำสำราญแล้วก็มีความสุขสำราญนะวันนี้มีความสำเริงสำราญ วันลอยกระทงและวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองนะ วันนี้ไม่ได้ร้องเพลงสวดมนต์ <laughs> เอาช่วยกันบูชาคนละไตรคนละไตรโยม5 2 1 500 200 100 500 200 100เป็นเจ้าภาพกฐินกัน เอานิมนต์พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเพลนะครับ ผมนี่ก็จะฉันเดี๋ยวจะฉันเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวให้เขาฉันก่อนสักไปฉันสัก10 นาทีนะดังนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงว่างเวลานะครับพระสงฆ์ รอบๆนะครับที่อยู่ในเขตของวัดเทพสถิตขอนิมนต์ฉันภัตตาหารนะครับวันนี้มีโรงทานมีอะไรต่างๆนะครับได้อย่างดีเดี๋ยวก็นิมนต์พระไปฉันอาตมาก็จะไปฉันอาหารเหมือนกันนะครับวันนี้ให้ ในช่วงที่จะ